สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนาะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของระบบพิกัดทรงกระบอกแล้วก็พิกัดทรงกลมอ่ะส่วนนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาแคลคูลัสสามเนาะอ่ะก็จะเป็นช่วงหลังกลางภาคโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในสอบครั้งที่สาม แต่ว่า อันนี้มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็ไม่ได้สอบเรื่องนี้โอเคเนาะก็เป็นการสอนแทน อ่ะเราก็มาดู เรื่องนี้กันเลยดีกว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจรายละเอียดเนี่ยก็ถือว่าเยอะแหละแต่ว่า ค่อนข้างต้องใช้เซนส์เนาะในเซนส์ในการมองเยอะมาก อ่ะ เรามาดูระบบแรกก่อนเลยนะครับนั่นก็คือระบบทรงกระบอกเนาะทรงกระบอกคืออะไรอ่ะทรงกระบอกเนี่ยหน้าตาของมันก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นใน ถ้าเป็นในระบบ x y z นะเนาะ เขาจะใช้ลักษณะเหมือนกับกล่องถูกไหมอ่ะ โดยที่จุดพิกัดที่อยู่ตรงนี้เนี่ยอ่ะมันจะเป็นจุดพิกัด x y z x ของเราเนี่ยก็จะเป็นระยะเนาะที่ยืดออกมาในแนวนี้ y ก็แนวนี้ z ก็แนวตั้งใช่ไหมอันนี้ก็คือ x y z ตัวเลขแต่ละตัวแทนความยาวในแต่ละแนวถูกไหม ความยาวในแต่ละแนวเนาะ แต่ถ้าเป็นในระบบพิกัดทรงกระบอกครับเราก็จะมี argument สามตัวอันใหม่ก็คือ r theta แล้วก็ตัว z เนาะ อ่ะส่วน z ตัวนี้เนี่ยก็คือตัว z ตัวเดิมกับที่ในระบบ พิกัดฉากเลยคือตัวเดียวกันนะครับมีค่าเท่ากันเสมอนะ แต่ตัวที่จะแตกต่างกันไปนั่นก็คืออีกสองตัวเนาะก็คือในตัวของ r แล้วก็ theta อ่ะ สองตัวนี้เนี่ยจะเอามาแทนนะครับแทนในระนาบ x y นั่นเอง อ่ะถ้าเราดูจาก รูปที่แปะไว้ในนี้นะครับก็จะเป็น ทรงกระบอกในสามมิติเนาะก็สังเกตว่าในรูปเนี่ยจะมีทรงกระบอกอันนึงนะครับทรงกระบอกอีกอันหนึ่งเนาะ มีฐานเนี่ยอยู่บนระนาบ x y นะครับฐานจะอยู่ในระนาบ x y เนาะแล้วก็ความสูงเนี่ยจะขนานกับแกน z อ่ะถ้าเราต้องการนะครับต้องการพลอตจุดในจุดจุดนี้ขึ้นมาสังเกตจุดจุดนี้นะครับ จุดจุดนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราจะพลอตด้วย x y z นะครับเราก็จะต้องวัดระยะแกน x แกน y แล้วก็ระยะแกน z ออกมาถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้ในพิกัดทรงกระบอกแทนครับเราจะต้องวัดว่าจุดตรงนี้ครับเราลาก ดิ่งลงมานะครับดิ่งลงมาจนถึงบริเวณระนาบ x y นะครับ ก็จะได้เป็นจุดบริเวณตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็มาดูว่าจุดตรงนี้ครับทำมุมกับแกน x เท่าไหร่ อ่ะตรงนี้เนี่ยถ้าสังเกตเนาะมันก็จะทำมุมแกน x เป็นเซตานะครับ แล้วก็ หาว่ารัศมีครับรัศมีที่ยืดจากจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับมาถึงขอบของทรงกระบอกเนี่ยมีรัศมีเป็นเท่าไหร่ก็เป็นรัศมีตัว r เนาะ ตัว r เราก็เอาทั้ง r แล้วก็เซตาเนี่ยครับมาใส่ใน บริเวณตัวนี้ส่วนค่า z ครับมีค่าเท่าเดิมเนาะ z มีค่าเท่าเดิม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราคุ้นๆกับไอ้ระบบ r กับ theta นะครับมันก็คือตัวเดียวกันกับเชิงขั้วนั่นแหละ อ่า ถ้าเรามาดูนะครับในระบบพิกัดเชิงขั้วเนี่ยจะเป็นแบบสองมิติใช่ไหมอ่ะมันคืออยู่ในสองมิตินะซึ่ง เขาจะเปลี่ยนจาก x y ให้กลายเป็นตัว r แล้วก็ theta นะครับ อ่าด้วยความที่มันคือระบบเดียวกันครับเราก็เลยได้ความสัมพันธ์แบบเดิมเลยนั่นก็คือว่า x ครับมันจะเท่ากับ r คูณ cos theta y เท่ากับ r คูณ sin theta เนาะ ในอีกฝั่งหนึ่งครับเราก็จะได้ว่า r กำลังสองเนี่ยมันเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วก็ tan theta เท่ากับ y ส่วน x อ่ะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าตัว z ครับมีค่าเท่าเดิมมีค่าเท่าเดิมเลย z ตัวแรกเนี่ยมันอยู่ในระบบพิกัดฉากเนาะ อ่ะอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในระบบทรงกระบอกอ่ะมันมีค่าเท่ากัน โอเคนะ อ่ะเราลองมา ดูเรื่องต่อมากันเลยครับถ้าเป็นในกรณีที่เป็นแปลงเนาะอ่ะ ถ้าเรามีพิกัดครับ r theta แล้วก็ z นะครับเราต้องการแปลงไปเป็น x y แล้วก็ z เนี่ยเราทำได้เลยใช่ไหมถ้าเราจำจากเรื่องของเชิงขั้วได้เนี่ยก็คือเราจะเอา r theta แล้วก็ z ครับแทนลงไปในสูตรสองสูตรนี้ x เท่ากับ r cos แล้วก็ y เท่ากับ r sin สามารถทำได้เลยเนาะ แต่ครับแต่ว่าในกรณีที่เรามี x y z อ่ะ เราต้องการแปลงกลับไปอีกทีนึงนะครับเราจะต้องใช้เรื่องเรื่องต่อไปครับนั่นคือการแปลงจากพิกัดฉากอ่ะกลับไปเป็นทรงกระบอกเนาะ หัวใจของมันครับหัวใจของมันเลยก็คือเราต้องการแปลง x y z เนี่ยกลับไปเป็น r r theta แล้วก็ z อ่ะ แต่ว่าตัว z ครับมันมันมีค่าเท่าเดิมใช่ไหม z มันมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นเราไม่สนใจเราดูที่ x y ครับแปลงไปเป็น r theta เราก็จะใช้หลักการเดิมครับเกี่ยวกับเชิงขั้วเลยแต่เรามาทบทวนกันก่อนเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่านะครับในบทนี้เนี่ย จุด x y ครับมันจะมีพิกัดตายตัวแต่ว่า r theta เนี่ยมันมีได้หลากหลายค่า ครับการที่เราจะเลือกเลือกมาหนึ่งตัวครับเลือกตัวที่แบบว่าถูกต้องเนี่ยก็ทำตามขั้นตอนนี้จะได้ง่ายสุดเนาะอันแรกก็คือว่าครับค่าเซตาเนี่ยครับมันจะมีค่าเท่ากับ arctan ของ y ส่วน x เสมอครับย้ำนะครับว่าเสมอเลยอันนี้เป็นตัวที่ตายตัว อ่ะในขณะที่ตัว r ครับตัว r เนี่ยเราจะเลือกมาจากสูตรนี้ถูกไหมก็คือสูตรที่สูตร r กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองที่นี้ครับ r ของเราเนี่ยมันจะอยู่สองค่าครับนั่นก็คือตัวบวกกับตัวลบ อ่ะเราจะเลือก r ครับที่สอดคล้องกับเงื่อนไข r มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็ต่อเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับ อ่ะ ไอสมการไอพระพจน์ตรงนี้ครับมันหมายความว่าถ้า r เป็นบวกครับ x ก็ต้องเป็นบวกด้วยใช่ไหมถ้าเกิดว่า r เป็นลบ x ก็ต้องเป็นลบด้วยแค่นั้นเอง เงื่อนไขครับลักษณะมันจะมีแค่นั้นเนาะ อย่างเช่นอะไรข้อนี้ อ่า เราดูตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะพอเราได้ทั้งเซตานะครับได้ทั้งเซตาออกมาได้ r ออกมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาสรุปผลครับว่าจุดพิกัดใหม่เป็นเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับในกรณีที่ r ติดลบอย่างเช่นเราสรุปพิกัดออกมาได้เป็น ลบหนึ่งพายส่วนสี่แล้วก็สามนะครับสังเกตว่า ตอนนี้ r ของเรามันติดลบอยู่เนาะถ้าเราอยากให้เป็นบวกครับเราสามารถใช้ความสัมพันธ์ต่อไปนี้ได้ครับ นั่นคือแต่เดิมเนี่ย r นะติดลบ ถ้าเราแปลงไปครับ r ไม่ติดลบแล้วนะแต่ว่าเราจะบวกพายเพิ่มไปที่มุมองศาแทนครับจะบวกตรงนี้เพิ่มไปแทน โอเคไหมตรงนี้เป็นจะบวกหรือจะบวกก็ได้นะลบก็ได้นะครับขอให้เป็นพาย อ่ะเราดูตัวอย่างกันดีกว่าอันนี้อาจจะเป็นอันแรกก่อนเอาแบบง่ายๆก่อนเนาะ แปลงจากทรงกระบอกกลับไปเป็นพิกัดฉากครับหัวใจของข้อนี้ก็คือเรามี r เซตาแล้วก็ z มาแล้วนะครับเราต้องการแปลงกลับไปเป็น x y z อ่ะข้อนี้ก็ทำได้ง่ายๆเนาะเนื่องจากว่า พอแปลงจากทรงกระบอกเนี่ยเราสามารถใช้สูตรโดยตรงได้เลยนั่นก็คือ x เนี่ยครับมันเท่ากับ r คูณ cos เซตา แล้วก็ y เนี่ยเท่ากับ r คูณ sin เซตา โอเคไหมสองสูตรนี้ อ่ะเรามาแทนค่ากันเลยเนาะ x ข้อนี้ครับอ่ะ r ของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับหกอ่ะตัวแรกเป็น r นะตัวที่สองจะเป็นเซตา x ก็เลยมีค่าเท่ากับหกคูณ cos พายส่วนหก นะครับ ส่วน y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับหกคูณ sin ของพายส่วนหก ซึ่งถ้าเราคิดเลขออกมาครับ r พายส่วนหกมันมันคือเอ่อสามสิบองศาเนาะร้อยแปดสิบหารหกเขาได้สามสิบองศา cos สามสิบองศาครับจะได้รูทสามส่วนด้วยสอง sin สามสิบองศาครับจะได้หนึ่งส่วนด้วยสองเนาะอ่ะ ตัดเลขออกมาครับจะได้ว่า x เนี่ยเป็นสามรูทสามแล้วก็ y เป็นครับเป็นสามเฉยๆอ่ะ แล้วเราก็สรุปผลออกมาครับว่าพิกัดที่ได้ครับ x ครับจะมีค่าเท่ากับสามรูทสาม y มีค่าเท่ากับสามครับส่วน z มีค่าเท่าเดิมครับซึ่ง z คือตัวห้าตัวนี้ เพราะฉะนั้น z ก็เลยมีค่าเท่ากับห้าครับอ่ะเรียบร้อยครับข้อแรก ส่วนตัวนี้โอเคนะครับทุกคน อ่ะ ใน ข้อต่อมาครับอ่ะข้อต่อมาอยู่นี่ ในข้อต่อมาครับอ่ะโจทย์เนี่ยมีพิกัดฉากมาให้ครับต้องการให้เราแปลงกลับเป็นทรงกระบอกเนาะอ่ะ หัวใจของข้อนี้คืออะไรคือเขามี x y z มาให้แล้ว นะครับแล้วเขาต้องการเป็นพิกัด r เซตาแล้วก็ตัว z เนาะ อ่ะหัวใจของข้อนี้ครับเราจะต้องใช้การเลือก ใช่ไหมเราต้องใช้การเลือก r แล้วก็เซตามา อ่ะเรามาดูตัวแปรกันก่อนเนาะตอนนี้ครับลบรูทสามของเราครับเป็นตัว x เอ่อหนึ่งเนี่ยครับเป็นตัว y แล้วก็สองเป็นตัว z นะครับ สองที่เป็นตัว z นะครับตัวนี้ครับมันตายตัวเนาะมันมีค่าเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องยุ่งกับตัวนี้ อ่ะเรามาดูตัวที่ต้องเลือกกันนะครับอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งครับค่าเซตาครับจะมีค่าตายตัวคือ arc tan ครับของ y ส่วนด้วย x เสมอ อ่ะสูตรนี้คือตายตัวเสมอนะครับ เราแทนค่า y แล้วก็ค่า x ลงไปเนาะ y ของเราเป็นหนึ่งครับ x เป็นติดลบรูทสาม อ่ะ arc tan ครับเรามีลบลบอยู่ตรงนี้เราสามารถดึงลบออกมาข้างหน้า arc tan ได้ arc tan แล้วก็ของหนึ่งส่วนรูทสามเนาะอ่ะทีนี้แทนอะไรได้หนึ่งส่วนรูทสาม นะครับก็คือแทนสามสิบองศาใช่ไหมหรือว่าพายส่วนหกแสดงว่าก็จะถอดออกมากลายเป็นติดลบพายส่วนด้วยหกนั่นเองอ่ะ นี่คือตัวแรกครับตัวของเซตาเนาะ อ่ะ ทีนี้ตัวต่อมาครับตัวของ r r เนี่ยครับเราจะต้องเลือกมาจาก r กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนาะ อ่ะ แทนค่า x แล้วก็ y ลงไปครับ x จะเป็นติดลบรูทสามยกกำลังสองครับ y จะเป็นหนึ่งยกกำลังสองอ่ะ ก็จะกลายเป็นสามบวกหนึ่งซึ่งก็เท่ากับสี่เนาะ แสดงว่า r ข้อนี้ครับ ถอดรูทออกมาจะกลายเป็นสองแล้วก็ลบสองครับอ่ะที่เราจะต้องเลือกครับอ่ะตรงนี้เราจะต้องใช้การเลือกเนาะ เลือก r นะครับที่ มีเครื่องหมายเดียวกันกับ x ครับหรือว่า r มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับก็ต่อเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราสังเกตว่านะครับในข้อนี้เนี่ยค่า x ของเรามันติดลบเนาะมันคือติดลบรูทสามตรงนี้เพราะฉะนั้น r ครับเราก็ต้องเลือกเป็นตัวที่ติดลบ อ่ะเราเลยได้ว่า r ครับเราจะใช้เป็นลบรูทลบสองเอง r เท่ากับลบสอง โอเคนะครับตรงนี้ แล้วเราก็สรุปผลออกมาครับเป็นคำตอบของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เขียนตรงนี้กลางแล้วกันครับ พิกัดที่เราได้ครับจะเป็นลบสองอ่ะมุมเซตาเป็นพายลบพายส่วนด้วยหก อ่ะแล้วก็ค่า z มีค่าเท่าเดิมนั่นก็คือเลขสองนั่นเอง อ่ะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ r ของเราติดลบเพราะฉะนั้นเราสามารถทำให้ลบหายไปได้ครับแต่ว่าเราจะต้องบวก มุมเนี่ยเพิ่มไปอีกหนึ่งพายครับ อ่ะ เรามาทดตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้เนาะ ลบพายส่วนหกครับเผื่อเพิ่มไปอีกหนึ่งพายก็จะกลายเป็นห้าพายส่วนด้วยหกนั่นเอง เพราะงั้นมุมเซตาอันใหม่ก็จะกลายเป็นห้าพายส่วนด้วยหกแล้วก็ค่า z เนี่ยครับเท่าเดิมเนาะเป็นสอง เรียบร้อยครับข้อนี้ก็สรุปผลได้เรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ก็อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเช็คเนาะว่าคำตอบของเราเนี่ยมันถูกไหมเนาะ เราลองเอาพิกัดตัวนี้ครับแทนกลับเข้ามาในสูตร x เท่ากับ r cos theta แล้วก็ y เท่ากับ r sin theta ก็ได้โอเคไหม อ่าเราแทนลงไปแล้วเราก็จะเห็นว่าเออมันถูกไหม อ่ะมาดูข้อต่อมาเนาะ อ่ะ ข้อนี้ก็เป็นข้อเรียบง่ายอีกแล้ว อ่ะข้อนี้ครับมีพิกัดทรงกระบอกมาให้ครับต้องการให้เราหาพิกัดฉาก ซึ่งหัวใจของข้อนี้ครับก็คือเขามี r theta แล้วก็ z มาให้ นะครับเราต้องการเป็น x y แล้วก็ z เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้สูตร โดยตรงได้เลยนะก็คือ x เท่ากับ r cos theta แล้วก็ y เท่ากับ r sin theta เราสามารถใช้ได้เลยตรงๆครับเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โอเคไหมอ่ะผมขีดไปก่อนเพราะนี่เป็นสูตรนะ เรามาดู x กันก่อนนะครับ x ข้อนี้ครับ r ของเราครับคือตัวแรกตัวนี้คือตัว r ตัวที่สองครับคือ theta เพราะฉะนั้น r ก็จะมีเป็นค่าเป็นสองเนาะแล้วก็ cos ของ pi ส่วนด้วยสี่ อ่ะคิดเลขออกมาครับ cos pi ส่วนสี่ก็คือ cos สี่สิบห้าองศาเนาะจะได้หนึ่งส่วน root สอง อ่ะตัดกันจะกลายเป็น root สองเฉยๆนะครับ ส่วน y ครับมีค่าเท่ากับสอง sin pi ส่วนด้วยสี่ อ่ะ sin สี่สิบห้าองศาก็หนึ่งส่วน root สองเช่นกันเนาะตัดมาจะกลายเป็น root สอง อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับเราก็สรุปผลได้แล้ว อ่ะว่า พิกัดใหม่ครับจะกลายเป็น root สอง root สองแล้วก็ค่า z ครับมีค่าเท่าเดิมเนาะซึ่งเป็นลบลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ลบหนึ่งเข้าไปครับอ่ะเรียบร้อยครับข้อนี้ ตัวนี้เป็นค่า z เนาะตัวแรก โอเคนะครับในข้อนี้ เป็นข้อที่ก็ไม่ยากมากไม่ไม่ได้ง่ายมากเนาะแต่ก็โอเค อ่ะมาข้อต่อมาครับข้อต่อมาก็เป็นข้อที่คุ้นเคยอีกแล้วเนาะนั่นก็คือมีพิกัดฉากมาให้ครับต้องการเป็นทรงกระบอก อ่ะหัวใจของข้อนี้ก็คืออะไรคือเขามี x y z ใช่ไหม ต้องการให้เราเปลี่ยนไปเป็น r theta แล้วก็ z ตัวนี้ต้องใช้การเลือก ต้องใช้การเลือกเนาะ ขั้นตอนที่หนึ่งครับก็คือตัวที่ตายตัวก่อนคือเซตาเนี่ยมันตายตัวอยู่แล้วเราสามารถแทนสูตรได้เลยเป็น arc tan ครับของ y ส่วนด้วย x แทนค่าลงไปครับค่า y ของเราครับเป็น ลบสองเนาะค่า x เป็นสอง root สอง ก็จะกลายเป็นลบสองหารด้วยสอง root สองครับ อ่ะลบเนี่ยสามารถดึงออกมาหน้า arc tan ได้ครับ แล้วก็สองสามารถตัดออกไปเนาะเป็นหนึ่งส่วน root สอง ตัวนี้ครับมันถอดไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นเราก็ติดเอาไว้นะครับ ติดเอาไว้เพราะฉะนั้นเซตาข้อนี้เขียนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพ ก็เลยเป็นติดลบของ arc tan ครับ หนึ่งส่วนด้วย root สอง เรียบร้อยติดไว้ก่อน โอเคไหม ส่วนข้อที่ส่วนลำดับที่สองครับนั่นก็คือเราจะเลือก r ครับมาจาก r กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง อ่ะเราต้องแก้หาตรงนี้ก่อนโอเคนะ เอ่อแก้แทนค่าลงไปครับจะกลายเป็นสองรูทสองเนี่ยทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บวกด้วยลบสองยกกำลังสองเนาะ อ่ะคิดเลขออกมาเนาะมันก็จะกลายเป็นตัวแรกครับจะได้แปดตัวที่สองครับได้สี่บวกกันเป็น สิบสองอ่ะ r ครับถอดรูทออกมาเนี่ยก็จะมีสองรูทสามแล้วก็ ลบสองรูทสามเนาะใช่ไหมถ้าเราถอดรูทตัว รูทสิบสองออกมานะครับมันคือสี่คูณกับสามเนาะสี่ถอดรูทได้เหลือสอง ทีนี้ครับเรามีอยู่สองค่าเราต้องใช้การเลือกครับ อ่ะ เราจะเลือก r ที่ทำให้ r ครับมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็ต่อเมื่อ x มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ด้วย ใช่ไหมอ่ะ ซึ่งในข้อนี้เนี่ย x ของเราเป็นจำนวนบวกนะครับสองรูทสองเขาเป็นจำนวนบวกเพราะฉะนั้นครับเราก็จะเลือก r ที่มันเป็นบวกด้วยเช่นกัน r ในข้อนี้ครับเราก็เลยจะเลือกเป็นสองรูทสามมาโอเคเนาะ อ่ะข้อนี้เราก็สรุปผลได้เรียบร้อยแล้ว ตอบว่า r ครับเป็นสองรูทสามเซตาครับเป็นติดลบ arctan ของหนึ่งส่วน รูทสอง แล้วก็ z ครับมีค่าเท่าเดิม z เป็นเลขสามเนาะสามตัวนี้อันนี้คือ z ก็จะใส่เลขสามตรงนี้เข้าไปเรียบร้อยครับในข้อนี้ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ทันนะครับลองกออ่ะลองกอฟังใหม่นะครับเพราะว่า ในแต่ละข้อมันจะมี concept ที่ตายตัวหรือว่าลองกลับไปฟังในข้อ ที่คล้ายๆกับข้อนี้ก็ได้ครับข้อที่มัน กำหนด x y z มาให้แล้วแปลงเป็น r theta z ครับเพราะว่าสองข้อถ้าเกิดว่าเป็นข้อแบบเดียวกันครับผมจะสอนวิธีเดียวกันเลยจะไม่ได้แบบดัดแปลงเยอะ เนาะใช้วิธีตายตัวมันจะได้หาง่ายๆครับ โอเคเนาะข้อนี้ อ่ะเรามาดูข้อต่อมากันเลยนะครับ ข้อต่อมาครับนั่นก็จะเป็นเรื่องของสมการแล้วอ่ะเมื่อกี้เป็นจุดพิกัดเนาะข้อนี้เป็นสมการ ข้อนี้ครับเขามีสมการมาให้ครับต้อง ต้องการแปลงครับจากพิกัดฉากครับไปเป็น ทรงกระบอกอ่ะ หัวใจของข้อนี้เช่นเดิมเนาะคือเขามี x y z มาให้อ่ะ ต้องการให้เราครับแปลงไปเป็น r theta แล้วก็ z อ่ะ เอาหลักการแรกก่อนครับหลักการแรกก็คือว่า z ครับในสองระบบมันมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นสอง z กำลังสองตัวนี้ครับเราจะไม่ยุ่งนะ อ่ะ z กำลังสองตัวนี้ไม่ต้องยุ่งครับก็คือ เราจะปล่อยไว้เฉยๆเลย เราจะมาเปลี่ยน x กับ y ครับให้เป็น r theta ให้ได้ อ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจำสูตรได้ครับความสัมพันธ์ระหว่าง r x แล้วก็ y ครับนั่นก็คือ r กำลังสองครับมันเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับไอ้ก้อนฝั่งซ้ายครับมันตรงกับฟอร์มตัวนี้พอดีครับเราก็เลยจะ เปลี่ยนครับกลายมาเป็นว่า r กำลังสองครับจะเท่ากับเก้าคูณกับ z ยกกำลังสองโอเคไหมตัวนี้ อ่ะตัวนี้ครับเราจะถอดรูทออกมาก็ได้เนาะอ่ะถ้าถอดรูทออกมาครับมันจะได้ว่า r ครับเท่ากับบวกลบสามแล้วก็คูณด้วย z ครับ เรียบร้อยข้อนี้ แล้วก็จะได้สมการหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมข้อนี้ถือว่าค่อนข้างเรียบง่ายเนาะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเยอะเพราะแค่แปลงสมการเอง อ่ะในข้อต่อมาเนาะข้อต่อมาครับมีพิกัดฉากอีกแล้วต้องการให้เราแปลงเป็นทรงกระบอก อ่ะเช่นเดิมครับหัวใจของข้อนี้ก็คือมี x y z มาให้ ต้องการให้เราแปลงครับไปเป็น r theta แล้วก็ z อ่ะทีนี้ ตัว z นะครับตัวนี้เราจะเก็บไว้เหมือนเดิมไม่ต้องยุ่งกับมันเนาะ สังเกตว่าฝั่งซ้ายครับมันมี x ลบหนึ่งกำลังสองอยู่ เนาะคือเราต้องการให้มันเป็นลักษณะเป็น x กำลังสองแล้วก็ y กำลังสองใช่ไหมตอนนี้มันเป็น x ลบหนึ่งอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกำลังกระจายกำลังสองสมบูรณ์ก่อนนะครับตัวนี้ครับ กระจายออกมาจะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนาะ อ่ะแล้วก็บวกด้วย y กำลังสองข้างนอกตรงนู้น เท่ากับ z ทีนี้เรามาจัดรูปกันใหม่ครับเราจะเอาตัวของ x กำลังสองแล้วก็ y กำลังสองไว้ด้วยกันนะครับก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยอยู่ด้วยกัน ลบ สอง x บวกหนึ่งเท่ากับ z ครับ อ่ะ ทีนี้จากไอ้เมื่อกี้เนาะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยครับมันมันคือ มันคือ r กำลังสองพอดีอ่ะ ตอนนี้ครับเราจะเหลือ สอง x บวกหนึ่งแล้วก็เท่ากับ z โอเคไหม ทีนี้ครับเราต้องการเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนตัว x ตัวนี้ครับให้อยู่ในรูปของ r กับ theta เราก็สามารถใช้สูตรความสัมพันธ์ของมันได้เลยตรงๆก็คือ x ครับมีค่าเท่ากับ r cos theta โอเคไหมข้อนี้บวกหนึ่งเท่ากับ z อ่ะ นะครับ อ่ะถ้าเราดูจากรูปตอนนี้นะครับก็คือมัน ไม่มี x ไม่มี y อยู่แล้วมีแค่ z r แล้วก็ theta เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นสมการสุดท้ายที่เราได้เลยเรียบร้อยครับข้อนี้ เพราะเราจัดรูปต่อมาได้แล้วนะครับ คอนเซปต์ของ ของข้อพวกนี้ครับก็คือใช้สูตรแค่สูตรเดิมๆเลยใช้สูตรเดิมๆใช้ความสัมพันธ์เดิมๆนะครับ ถือว่าการแปลงในระบบเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายเนาะไม่ได้ยากอะไร อ่ะเรามาดูตัวอย่างที่เจ็ดกันดีกว่าอ่าข้อนี้ก็จะแตกต่างออกไปแล้ว นะครับเขาให้เป็นทรงกระบอกมาเปลี่ยนเป็นพิกัดฉากนะครับ หัวใจของข้อนี้ก็คือให้ r theta แล้วก็ z มาให้เนาะ ต้องการให้เราเปลี่ยนครับไปเป็น x y z อ่ะข้อนี้ทำยังไงดีนะครับ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ก่อนความสัมพันธ์ที่เรารู้คืออะไรครับคือ r กำลังสองมาเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนาะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแค่ r กำลังหนึ่งนะครับ เป็นแค่ r กำลังหนึ่งทำยังไงให้เป็นกำลังสองเราก็ต้องเอาไปยกกำลังสองนะครับก็จะกลายเป็น r กำลังสองเท่ากับสามกำลังสองซึ่งได้เก้าเนาะ อ่ะทีนี้ r กำลังสองเมื่อกี้เราบอกว่าเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองครับ อ่ะเราก็จับเท่ากับเก้า ซึ่งสังเกตสมการนี้ไม่มี r ไม่มีเซตาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคำตอบของเราเลย x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับเก้านี่เอง เรียบร้อยนะครับข้อนี้ ถือว่าคอนเซปต์ตัวนี้เขาเรียกว่าเรียบง่ายเนาะไม่ได้แบบซับซ้อนอะไรเลย นะมาดูตัวอย่างที่แปดกันนะครับ ตัวอย่างที่แปดครับต้องการให้เราครับแปลงจากทรงกระบอกไปเป็นพิกัดฉากอีกแล้วอ่ะหัวใจของข้อนี้คืออะไร มี r เซตาแล้วก็ z มาให้นะครับ ต้องการให้เปลี่ยนไปเป็น x y z เนาะ อ่ะ จากความสัมพันธ์อ่ะอันเดิมก่อนเมื่อกี้เราบอกว่าเรารู้ว่า r กำลังสองครับมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสอง แต่ว่าอันนี้มันเป็น r กำลังหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างครับก็จะกลายเป็น z กำลังสองเท่ากับสี่คูณ r เอ้ย สี่ r กำลังสองอย่างนี้ อ่ะทีนี้ r กำลังสองครับมันคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเนาะ อ่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสี่ตัวนี้ครับเขาไม่นิยมหรอกครับเขาก็จะย้ายสี่มาฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็น z กำลังสองส่วนด้วยสี่ เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเรียบร้อยครับไม่มี r ไม่มีเซตาอยู่แล้วมีแค่ x y แล้วก็ z ก็เลยได้สมการออกมาเลยนั่นเอง โอเคนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่จะไป ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปนะครับนั่นก็คือ การแปลงทรงกระบอกไปเป็นพิกัดฉากอีกแล้ว อืมโอเค หัวใจของข้อนี้ครับมาเราเขียนหัวใจของข้อนี้ก่อน ข้อนี้หัวใจของมันคือมี r เซตาแล้วก็ z มาให้เนาะ ต้องการครับเปลี่ยนกลับไปเป็น x y z อ่ะ โอเคทีนี้ในข้อนี้ครับเราอาจจะใช้ ความสัมพันธ์อันแรกที่เราคิดออกคืออะไร r กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองใช่ไหมอ่ะแต่ถ้าเราแปลงครับเราจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนมันก็จะหายไปถูกปะมันจะมีพจน์ cos สองเซตาอยู่ในสมการซึ่งมันหาตัวตัดไม่ได้อ่ะมันหาตัวแปลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้เราจะไม่ใช้สูตรตัวนี้โอเคไหม อ่ะเรามาดูความสัมพันธ์อื่นบ้างเรารู้ความสัมพันธ์อะไรบ้างที่ตอนนี้ที่เรารู้เนาะก็เรารู้ว่า x ครับมันเท่ากับ r cos theta แล้วก็ y ครับมันมีค่าเท่ากับ r sin theta เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาพจน์สองพจน์เนี่ยให้เจอ นะครับซึ่งเราสังเกตครับว่าในสมการครับเรามี cos สองเซตาอยู่อ่ะ ตัวนี้ครับเรามีสูตรตรีโกณมิติครับที่อาจเราอาจจะต้องไปทบทวนเพิ่มเนาะแต่เราจะเขียนให้ดูในคลิปนี้ครับ cos สองเซตาครับสามารถแปลงกลับไปเป็น cos กำลังสองเซตาลบ sin กำลังสองเซตาได้ครับอ่า อันนี้มันเป็นสูตรความสัมพันธ์ของมันเลยเนาะ เป็นสูตรของมันเลยสูตรตรีโกณนั่นแหละ อ่ะเพราะฉะนั้นครับในข้อนี้เราแปลงใหม่จะได้เป็น r กำลังสองครับ คูณ cos กำลังสองเซตาลบ sin กำลังสองเซตาเนี่ย บวก z กำลังสองครับเท่ากับหนึ่ง อ่าโอเคเนาะข้อนี้ อ่ะแล้วเราก็จะกระจาย r กำลังสองครับเข้าไปในวงเล็บ อ่ะจะเป็น r กำลังสองเนาะคูณ sin กำลังสองเซตา บวก z กำลังสองครับเท่ากับหนึ่ง สังเกตครับในข้อนี้อ่ะตัว สองพจน์นี้ครับเราสามารถดึงกำลังสองได้ครับก็จะกลายเป็น r cos เซตายกกำลังสองลบด้วย r sin เซตาครับยกกำลังสอง บวก z กำลังสองครับเท่ากับหนึ่งเนาะ แล้วเราก็จะใช้แปลงครับตัวนี้ครับตัวแรกเนี่ยมันคือ x เนาะตัวที่สอง r sin เซตาคือ y เราเลยแปลงครับกลับมาเป็น x กำลังสองลบ y กำลังสองครับบวก z กำลังสองแล้วก็เท่ากับหนึ่งนั่นเองอ่ะ ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนั่นเองครับ อ่า โอเคนะครับข้อนี้ คอนเซปต์ของข้อประมาณนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปครับจะเป็นเรื่องของพิกัดทรงกลมละ ก็จะมาเจาะรายละเอียดกันในคลิปนี้เป็นทรงกระบอกเนาะถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนครับลองลองดูตัวอย่างเพิ่มนะครับทั้งเก้าข้อลองลองกลับไปดูตัวอย่างเพิ่มใหม่นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ